วันนี้นะครับซินแสหมิงมีภารกิจนะครับมาจัดฮวงจุ้ยคอนโดให้กับคุณลูกค้า นะครับ คอนโดเขาอยู่ไม่ไกลจากไอคอนสยามนักนะครับ ก็เป็นคอนโดขนาดใหญ่จริงๆต้องเรียกว่าเพนท์เฮาส์นะเพราะว่า เนื้อที่นะครับกว่า 200 กว่าตารางเมตรอ่ะคุณคิดดูอ่ะ นะฮะมีความใหญ่พอสมควรแล้วก็เขาจะ renovate ใหม่ เขาตั้งใจจะ renovate อยู่แล้วนะครับเพราะว่าคอนโดมันก็อยู่มาพักหนึ่งแล้ว นะฮะประกอบกับ อยากจะได้ นะครับบรรยากาศต่างๆที่มันมีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นะฮะก็ซินแสหมิงก็ นะครับรับนัดหมายเขาแล้วก็เนี่ยมาจัดนะฮะนี่ผม ถึง ใกล้ๆจะถึงคอนโดแล้วนะครับก็ เลยแวะมาทักทายทุกท่านก่อนน่าจะอีกประมาณสัก เกือบ20 นาทีอ่ะนะครับถึงเวลานัดจริงๆฮวงจุ้ยคอนโดนะครับเวลาเราดูเนี่ยผมจะให้ความสำคัญกับ ตำแหน่งคอนโดทั้งตึกเลยนะฮะแล้วก็มาถึง การจัดภายในของห้องต่างๆรวมไปถึงห้องเรากับลิฟต์เนี่ย มันมีเขาเรียกว่า มีความผสานกันในลักษณะไหนนะครับดีหรือไม่ดีซึ่งพวกนี้เนี่ยถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถจะจัด นะครับภายในยูนิตที่คุณอยู่เนี่ยให้มันรับกับพลังที่ดีได้ไม่ยากแล้วก็ที่สำคัญนะครับเคล็ดลับของฮวงจุ้ยคอนโดนะผมจริงๆผมเคยเขียน บอกไว้ใน Pocket Book ผมซินแสหมิงเคยออก Pocket Book เกี่ยวกับฮวงจุ้ยมาทั้งหมด 5-6 เล่มนะครับ ตั้งแต่ปี 2549 อ่ะคิดดูกี่ปีแล้วอ่ะนะฮะแล้วตอนนั้นเป็น best seller ด้วยนะฮะของ ร้านหนังสือ C1 แล้วก็ในอินในช่วงที่ ตลาดหนังสือยังบูมบูมอยู่นะครับตอนนั้นหนังสือผมเป็น best seller เลยนะไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยคอนโดฮวงจุ้ยออฟฟิศฮวงจุ้ยโรงงานต่างๆ คือสิ่งที่สำคัญที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษด้วยนะครับที่หลายคนมองข้ามนั่นก็คืออะไรรู้ไหมนั่นก็คือ ระเบียง นะครับใครจะรู้มั้งครับว่าระเบียงเนี่ยเป็นโถงที่รับพลังงานจากภายนอกสู่ภายใน สำคัญมากฉะนั้นต้องให้ความสำคัญมากๆเวลาดูฮวงจุ้ยนะครับต้องดูตำแหน่งระเบียงด้วยว่ามันเปิดรับพลังชี่พลังโชคลาภได้มากน้อยขนาดไหนนี่ใครมาปรับแอร์ไว้เบอร์นี้วะเนี่ยนะฮะนะครับซึ่งเวลาดูฮวงจุ้ยเนี่ยซินแสหมิงก็ต้องใช้เข็มทิศจีนวัดแล้วก็คำนวณออกมาด้วยนะฮะไม่ใช่พูดไปส่งๆนะต้องวัดทิศทางเนี่ยเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะฮะ วัดทิศทางแล้วก็คำนวณออกมาว่าตำแหน่งต่างๆนั้นเป็นอย่างไร โชคลาภอยู่ตรงไหนทำอย่างไรจัดอย่างไรแล้วให้มัน success ให้มันสำเร็จให้มันเจริญรุ่งเรืองนะ นะครับ ผมมานะครับมาดูนะครับปฏิทินดาราศาสตร์นะครับเมื่อตอนที่จะก่อนออกมาเนี่ย นะฮะมานั่งเปิดดูปฏิทินดาราศาสตร์ว่าดาวตอนนี้ดาวอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ผมมานะครับรู้สึกได้อย่างหนึ่งว่าเอ้ยช่วงนี้มันมีอยู่หลายลัคนาราศีนะ ที่ดวงมีโอกาสจะไปรุ่งเรือง แล้วก็วงเล็บว่าเป็นการรุ่งเรืองกับงานที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ นะฮะซึ่งมันแบ่งออกเป็นหลายประการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกโซเชียล ซึ่งปัจจุบันมันก็ล้ำหน้าไปถึงขนาดที่มี AI อะไรแล้วนะฮะแล้วก็ ดู นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับพวกของ การไลฟ์สดหรือการขายของออนไลน์เนี่ยทั้งหมดตรงนี้อยู่ในเรื่องของโซเชียลมีเดียทั้งหมด ซึ่ง ผมดูแล้ว 4-5 ลัคนาราศีตรงนี้ช่วงดาวที่โคจรแบบเนี้ยเป็นช่วงจังหวะที่ดีคุณ short note เอาไว้ได้เลย นะแล้วก็นะครับเนี่ยดาวพฤหัสก็ย้ายเข้ามาหาอุดย้ายเดินหน้าเข้ามาหาอุดตั้งแต่วันที่2ตุลาคม นะครับอยู่ไปอีกประมาณถึงธันวาคมอ่ะประมาณกลางๆธันวาคมอ่ะ ลัคนาราศีที่จะได้รับอานิสงส์ดีเกี่ยวกับงานด้านโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก รวมไปถึงเรื่องของ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะลัคนาราศีที่1เลย ลัคนาราศีธนู ดาวเจ้าตัวของคุณนะไอ้ดาวพฤหัสเนี่ย <coughs> โคจร ไปเป็นมหาอุดถึงอยู่เรือนมรณะก็ตามนะฮะแต่ว่ามันไปเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านโซเชียล นะฮะใครจะค้าขายออนไลน์จังหวะชีวิตมาแล้วใครจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์คุณจะเด่นดังและเด่นดังในทางที่ดีนะไม่ใช่เด่นดังแบบให้เขามาด่านะไม่ใช่นะ เด่นดังในทางที่ดีด้วย ลัคนาราศีธนูนะที่เห็นแน่ๆแล้วอันนึงเลย ลัคนาราศีต่อไปที่จะไปเด่นดังในเรื่องของออนไลน์ก็จะเป็นชาวลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีเมษดาวพฤหัสมหาอุดเล็งไปยังเรือนการงาน น่าจะมีอะไรที่ส่งผลดีในเรื่องของงานออนไลน์ นะครับดีมากๆนะจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณอีก มากมายทีเดียว ถัดจากลัคนาราศีเมษก็มาถึงชาวลัคนาราศีพฤษภอันนี้ก็จะโดดเด่นทางด้านออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานออนไลน์การสร้างตัวตนการไลฟ์สดการขายของการนำสินค้ามาโปรโมทในแพลตฟอร์มออนไลน์ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความสำเร็จผลกำไรและทำแล้วคุณสนุกทำแล้วแม่งได้เงินเอาคนเราพอมันได้เงินมันสนุกถูกไหม ก็จะนำพาความสำเร็จอย่างดีมาให้คุณนะ3แล้ว ลัคนาราศีอีกหนึ่งลัคนาราศีคือลัคนาราศีกรกฎนี่ก็จะได้รับความสำเร็จจากงานด้านออนไลน์เหมือนกัน โดดเด่นมากเลยนะจะมีความสำเร็จจะมีโชคดีเข้ามาทำแล้วมีคน ให้การสนับสนุนทำแล้วมันสนุกทำแล้วมันรับทรัพย์มี partner ทำแล้วเป็นที่รู้จักนะนี่ก็ถือว่าดีอีกเหมือนกัน นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งลัคนาราศีนะอันนี้ก็แน่นอนเลยคือลัคนาราศี มิถุน โดดเด่นมากกับงานออนไลน์จะค้าขายจะมีสินค้ามาใหม่ๆจะทำแพลตฟอร์มไหนก็ตามแม่งรุ่ง ไอที่พูดทั้งหมดเนี่ยลุย ลุยไปเลยจังหวะมาแล้วนะจะรอทำเตียอะไร <laughs> นะฮะ จังหวะมาแล้วนะอีกหนึ่งลัคนาราศีมีอีกหนึ่งลัคนาราศีคือลัคนาราศีตุล นี่ก็จะไปเด่นกับงานออนไลน์เหมือนกัน จะเป็นการสร้างตัวตนในแพลตฟอร์มออนไลน์ค้าขายออนไลน์ไลฟ์สดอะไรก็แล้วแต่โอ้โหเห็นความสำเร็จเป็นกอบเป็นกำซึ่งนั่นก็จะหมายความถึงรายรับหรือโอกาสที่การเงินจะพัฒนาเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้นด้วย ที่ผมพูดเนี่ย นะครับต้องบอกเลยว่าของใครทำดีอยู่แล้วทำต่อไปใครที่ยังทำแล้วยังรู้สึกว่ายังไม่ได้เต็มที่พยายามอีกนิดนึงความสำเร็จรออยู่ ใครที่กำลังจะเริ่มต้นแล้วจับพลัดจับผลู ไปลองผิดลองถูกตรงนู้นตรงนี้แล้วยังไม่เข้าที่เข้าทางเนี่ยจังหวะมาแล้ว จังหวะมาแล้วนะจังหวะมาแล้วเดี๋ยวคุณจะได้ ทำจนเกิดความสำเร็จทำจนมันเขาเรียกว่า เห็นความสำเร็จรออยู่ก็แล้วกันและความสำเร็จนี่วัดได้ด้วยตัวเงินด้วยไม่ใช่ความสำเร็จเอ๊ะมีความสำเร็จไอ้เนี่ยแต่เงินไม่เข้าเลยจะทำเป็นทำส้นตีนอะไรถูกไหม ทำเอาสนุกอย่างเดียวเหรอ พูดปากต้องตรงกับใจนะ ทำเอาความสนุกอย่างเดียวเหรอทำแล้วมันก็ต้องได้เงินด้วยถูกเปล่า นี่แหละไอ้ลัคนาราศีที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่แหละ นะ happy success สำเร็จแน่ๆนะครับผมใกล้ถึงเวลานัดแล้ว นะวันนี้มาดูฮวงจุ้ยคอนโดนะครับมาจัดฮวงจุ้ยใหม่ลูกค้าจะ renovate ใหม่ นะครับ200กว่าตารางเมตรอ่ะโอ้โหกว้างน่าดูเลยคอนโดเลยว่ากว้างจริง นะฮะเขามี หลายห้องแล้วก็พยายามจัดใหม่จะจัดห้องครัวใหม่ด้วยกำลังจะเรียกช่างมา built-in ใหม่ซึ่ง เขาให้ซินแสหมิงมาดูให้ก่อน นะฮะนัดหมายกันเสร็จจังหวะเวลาเสร็จ พอดีเป๊ะเลยก็มาดูให้นะครับขอให้ ทุกท่านโชคดีอย่าลืมนะ ลัคนาราศีที่บอกไปทั้งหมดสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เด่นโคตรโคตรมีความสำเร็จทำแล้วเฮงทำแล้วปังทำแล้วรับทรัพย์ ทำแล้วเป็นที่รู้จักทำแล้วไม่เหนื่อยเปล่าไม่เหนื่อยฟรีมีเงินมีทองมีความสำเร็จเข้ามาขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล